แค่รู้เรื่องนี้รวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ยุคนี้มีผู้คนมากมายปรารถนาความร่ำรวยนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าบางครั้งเราอาจไม่รู้นะคะว่าคนรวยหรือเศรษฐีนั้นเขารู้อะไรกันค่ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ปรารถนาความร่ำรวย คุณต้องศึกษาและก็เรียนรู้วิธีคิดของคนรวยนะคะ ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราสามารถรวยมากยิ่งขึ้นได้อย่างที่เราปรารถนาค่ะ นั่นก็คือวันนี้นะคะ คนรวยทุกคนนะคะ เขารู้หน้าที่ของเขาค่ะ ทุกๆวันนะคะ ทุกๆเวลาเขามีหน้าที่แค่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งไอเดียหรือความคิดดีๆ ความคิดใหม่ๆนะคะ เพราะว่าทุกความปรารถนาทุกความคิดของเราที่หว่านออกไปนะคะ จริงๆแล้วรู้เอาไว้นะคะว่าความคิดของเรานั้นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงดินค่ะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกนะคะ ทุกครั้งที่เราคิดอะไรนะคะ เราก็สามารถทำให้สิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ค่ะ รู้เอาไว้เลยนะคะว่าความคิดคือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านนะคะ และจิตของเรานั้นเปรียบเสมือนดินค่ะ วันนี้คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดอะไรลงในจิตหรือในดินของคุณนะคะ และพอเราได้หว่านลงไปแล้วนะคะ หว่านมันให้มากที่สุดค่ะ เราก็แค่มีอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เพราะอารมณ์ความรู้สึกมันก็เปรียบเสมือนกับน้ำนะคะ เหมือนสายลมแสงแดดสายฝนนะคะ ที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์หรือความคิดที่เราหว่านลงไปนั้นเติบโตค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ คุณมีหน้าที่แค่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนา หว่านให้เยอะที่สุดเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนั่นแหละ เราก็ต้องหว่านเยอะๆ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรเมล็ดไหนนะคะ เมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไหน เมล็ดพันธุ์แห่งพืชผลไหนที่มันจะงอกเงยเติบโตได้ก่อนนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อคุณหว่านมันลงไปแล้วนะคะ คุณก็จะต้องรดน้ำพรวนดินด้วยอารมณ์ความรู้สึกของความสุขค่ะ และถ้าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกร่วมกับสิ่งที่เราหว่านออกไปนั้น มันก็สามารถเติบโตได้นะคะ วันนี้นะคะ ลองกลับไปดูนะคะว่าในชีวิตของคุณนะ คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปในจิตของคุณนะคะ หรือในดินแห่งจิตของคุณนั้นนะคะ เพราะสิ่งไหนที่เราหว่านออกไปนะคะ เรายิงไอเดียออกไปนะคะ มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เป็นเพราะว่าเราได้หว่านออกไปโดยที่ไม่รู้ แต่ในวันนี้เรารู้แล้วว่าเราควรที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความร่ำรวย หว่านเมล็ดพันธุ์ในสิ่งที่เราปรารถนาลงไปในดินหรือในจิตของเรา และรดน้ำพรวนดินเขาด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะ รู้แบบนี้ถ้าคุณยิ่งทำคุณก็ยิ่งสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยมากยิ่งขึ้นและรวยเร็วขึ้นนะคะ ปรารถนาความรวยความสำเร็จต้องเรียนรู้นะคะว่าเศรษฐีหรือคนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งนั้น เขาทำอะไรเขาคิดแบบไหน และเอามาฝึกฝนลงมือทำ ทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ